ถ่ายนี่ที่ ถ่าย
แต่บางคนก็บอกเอามาให้เดี๋ยวส่งมาให้เดี๋ยวส่งมาให้ประมาณนี้แต่ถ้ารถที่มันมีก็
มันไม่มีขาตั้งเลยเหรอ
ตั้งคู่ได้ไหมตั้งคู่ได้ไหมตั้งคู่เอา
เอานี้เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเอาทั้งหมดเนี่ยหยุดเลย ครับทั้งหมด นะ
ตัวข้างล่างผมแทงมาก ตอนนี้ ของ เช่น พวกสะพานโซ่ประมาณนี้ที่แต่อะไรสองบำรุงนะ
ตัวนี้คือห้องรับรองแขกใช่ไหม
บอเลยครับ
ห้องรับรองตัวเอง
อืม
ให้ลูกมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
เขาคนนี้เขาคนนี้นี่แหละ
อยู่ข้างรถนี่ใช่ไหม
พอเสีย ตัวนี้ เขาไม่ได้ใส่เขาเอาอย่างเดียวเตรียมขายของเก่าอย่างเดียว คือไม่ ปกติผมบอกไม่ได้เฮ็ด เขาเฮ็ดอยู่แต่ข้างหน้าประมาณนี้นะครับ
ไหนแซกตัวนี้มันแต่งอะไรบ้าง
ครับผม
ท่อ
ครับก็ตอนนี้คือรถเขามาจอด